ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกคนด้วยครับสำหรับการ์ดจอขายแยกวันนี้มีตั้งแต่ สามศูนย์ห้าศูนย์ ไปจนถึง สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti เรียกได้ว่าเต็มระบบทั้งหมดราคาค่อนข้างโอเค แล้วก็น่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คน ผมจะเริ่มตั้งแต่ สามศูนย์ห้าศูนย์ ไปก่อนแล้วกัน เปิดหัวมาเลยกับ GALAX GeForce RTX สามศูนย์ห้าศูนย์ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้แรม แปด กิก เป็นตัว One Click โอ ซี หนึ่งพัดลม heat pipe มี สอง เส้น ต่อไฟเลี้ยง แปด pin หนึ่ง ช่อง คำถามต่อมาคือว่าแล้ว performance ของมันล่ะ Average frame rate สำหรับ Forza Horizon ห้า ปรับ Full เอช ดี เนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบห้า เฟรม FiveM ปรับสุดนะครับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมสำหรับ สามศูนย์ห้าศูนย์ Warzone ปรับ High กับ Normal เปิด ดี แอล เอส เอส ช่วย ตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม แล้วก็พอมา Apex Legends ปรับสุด หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบ อย่าลืมนะครับว่า สามพัน ซีรีส์หรือ สามศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ย มันยังมี ดี แอล เอส เอส อีก frame rate พุ่งอีก ยี่สิบ เฟรม โดยที่คุณภาพของภาพนั้นผมทดสอบมาตลอด มันแทบไม่ drop ลงเลย เรียกได้ว่า สามศูนย์ห้าศูนย์ อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับ จาก GALAX ตัว One Click โอ ซี หนึ่งพัดลมตัวนี้ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ ใครอยากได้ความแรงกว่าเดิม และต้องการเผื่อเหลือเผื่อขาดไป สามศูนย์หกศูนย์ ก็ได้ถ้าคุณงบเหลือ ตระกูลของ สามศูนย์หกศูนย์ ตอนนี้ผมมีให้เลือก สี่ ตัว คือ PNY ราคา หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็น Zotac หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ถ้าเป็น GALAX หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าเป็น Inno ทรี ดี หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตามที่ลงไว้ เอาละนะครับ เดี๋ยวเราลองไปแกะดูฮะ สามพัน ซีรีส์ทุกตัวมี backplate อยู่แล้ว นี่คือ สอง พัดลมครับ มี heat pipe สี่ เส้น มันจะมี สี่ พอร์ตเชื่อมต่อเหมือนเดิม ต่อไฟเลี้ยง แปด pin หนึ่ง ช่อง ใครอยากได้ Inno ทรี ดี ก็จะ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตรงนี้ ถ้าใครอยากได้ GALAX ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ แรม สิบสอง กิก heat pipe สอง เส้น มี backplate อยู่แล้วนะครับ ต่อไฟเลี้ยงเหมือนเดิมครับ แปด pin ตรงนี้ สอง พัดลมจาก GALAX ตรงนี้ แต่เดี๋ยวก่อนฮะถ้า Inno กับ GALAX มันยังไม่ตอบโจทย์ เรามีอีกตัวหนึ่งครับ คนนี้คือ Zotac GeForce RTX สามศูนย์หกศูนย์ ตัวนี้ แรม สิบสอง กิก เป็นตัว Twin Edge และที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้เป็นตัว โอ ซี Edition ครับ เฮ้ย การ์ดสวย สอง พัดลม ต่อไฟเลี้ยง แปด pin หนึ่ง ช่อง สวยงาม เนาะ ตัวนี้จะมีโลโก้ Zotac อยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย สังเกตดูครับ Forza Horizon ห้า เนี่ย จะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ แล้วก็ FiveM เนี่ย จะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม ต่อไป Warzone ครับ ปรับสุดขึ้นมานะครับ ไม่ High บวก Normal แล้วนะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม แล้วก็ Apex ครับ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ปรับสุด ดังนั้น ใครจะประกอบก็ประกอบครับ ใครจะแยกก็แยกครับ ได้หมด ถ้าเราพูดถึง สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย ผมมี สอง รุ่นนะ ผมจะมี GALAX กับ PNY PNY จะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ GALAX สองหมื่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ นี่คือ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับจาก GALAX ตัว One Click โอ ซี สองพัดลม แล้วพัดลมตัวโคตรใหญ่เลยฮะ ต่อไฟเลี้ยง แปด pin หนึ่ง ช่องแล้ว heat sink มันจะเริ่มหนาละ สันการ์ดสวย GeForce RTX Heat Pipe สี่ เส้นเป็นทองแดง ผล test ของ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย คือถ้าคุณเปิด ดี แอล เอส เอส เนี่ย มันไป โฟร์ เค ได้เลยนะฮะ ผมพูดเลยอ่ะอย่างเช่น Forza เนี่ย สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย รองสุดท้ายของ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ เนี่ย จะอยู่ที่ average frame จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมใน Forza Horizon ห้า แต่ถ้าเป็น FiveM เนี่ย จะสังเกตดูตัวเล็กๆครับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็น สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ นี่คือ โฟร์ เค ปรับ High ก็จะได้ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม แล้วก็พอมาเป็น Call of Duty Warzone เนี่ย Full เอช ดี ปรับสุดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรม Apex เราจะเห็น สองร้อยสิบ ถึง สองร้อยห้าสิบ ที่ Full เอช ดี ปรับสุด โอเค นี่คือ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ใครจะประกอบเป็นเครื่องใครจะซื้อแยกกันแล้ว แต่ถ้าขยับขึ้นไปกว่านั้น สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti RAM แปด กิก ตัวนี้ จะแรงกว่า สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ประมาณ ยี่สิบ เฟรม หน้าตามันก็จะประมาณนี้ นี่ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ครับ เหมือนกับ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ทุกประการเลย ต่อไฟเลี้ยง แปด pin สอง ช่องมี backplate heat pipe เยอะกว่าเดิมนะ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ มี สี่ เส้น ตัวนี้มี ห้า เส้นครับ ผล test อย่าง Forza อย่างเงี้ย ปรับสุด Full เอช ดี เนี่ย ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม แล้วก็ FiveM เนี่ย ถ้าเป็น โฟร์ เค จะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม Warzone จะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ที่ความละเอียดระดับ โฟร์ เค แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส ช่วยด้วย Apex ปรับสุดจะอยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย เฟรม ที่ความละเอียด โฟร์ เค นะครับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ Valo โฟร์ เค ปรับสุดจะอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยสิบ เฟรม God of War โฟร์ เค ปรับสุดเปิด ดี แอล เอส เอส จะอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เฟรมตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยนี่คือ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ถ้ายังไม่จบจะมี สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti อีกตัวหนึ่งคือ Zotac ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะ Zotac Gaming GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ครับ ตัว Amp Holo Black คราวนี้ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti จาก Zotac การ์ดยังใหญ่มาก สาม พัดลมระบายความร้อน Amp Holo Black คือตรงนี้จะมี อาร์ จี บี ต่อไฟเลี้ยง แปด pin แปด pin หก pin ดังนั้น power supply ผมขอ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์แล้วกัน heat pipe ตัวนี้ ห้า เส้น การ์ดยาวเฟื้อยเลยครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือ Zotac GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ ลองตัดสินใจดูแล้วกันนะครับ ใครจะประกอบเป็นเครื่องก็ประกอบได้ หรือว่าใครจะซื้อแยกก็กดได้เลยแล้วกันนะครับ ของมีจำนวนจำกัด ผล test เพิ่มเติมดูได้ในช่องของ iHAVECPU เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนครับผม เจอกันครับ สวัสดีครับ